ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ คุณแม่ทำมีคลิปของสวยงามฝากทุกเช้าค่ะ ค่ะที่มองเห็นด้านหลังคุณแม่เป็นผ้าหน้านาง สามตะกอนะคะ หน้านางสามตะกอค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ มีของสวยงามฝากอยู่หลายอย่างค่ะ ให้เลือกดูเอาค่ะ คนไหนที่รอคอยผ้ามือสองคุณแม่ก็รอก่อนนะคะ คุณแม่มีของสวยของงามฝากตลอดค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้า ราคา 1,500 บาทนะคะ ค่ะชมพูหวานแหววค่ะ รหัส 9 ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มีราคาย่อมเยาด้วยค่ะ ท่านจะเอาไปฝากญาติพี่น้องของเราก็ ค่ะมองหาของสวยๆงามๆฝากนะคะ
อยู่ แต่ก็ไม่อยู่นะแต่ไม่เคยเห็นหาสอง
1,900 1,500 บาทคุณแม่ คุณแม่ตั้งสติดีๆนะ อย่า error อันนี้ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ ท่านชอบออกโทนสีหวานๆก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ เอาไปตัดชุดแสกชุดเดทค่ะ โอเคนะคะ สวยนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็ 1,500 บาทค่ะ ผืนผ้าสามตะกอค่ะ อ้าวขาช้างชี้ฟ้าอีกแล้วค่ะ อ้าว ค่ะ เป็นผืนผ้าเป็นสีฟ้าไอเป็นสี ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีขาวงาช้างค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้องรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะ พวกนี้มันจะมีแบบคุณแม่จะเอาพวกราคาย่อมเยามาเหมือนกันค่ะ ค่ะ นี่ก็ 1,500 บาทนะคะ เป็นราคาที่ย่อมเยานะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ มันจะเป็นผ้าหลุดจำนำพวกนี้ค่ะ คุณแม่ไม่ได้เลือกผ้านะคะ ถ้าผ้าราคานี้คุณแม่ไม่ได้เลือกค่ะ พวกนี้ค่ะ เขาจะคัดไว้เลยค่ะ มันเป็นผ้าที่หลุดจำนำค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นผ้าหลุดจำค่ะ ค่ะ ผ้าราคาย่อมเยาค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ เราก็มองดูค่ะ ของสวยของงามค่ะ มองดูนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ค่ะนี่ก็คุณแม่ไม่ได้เลือกหรอกค่ะผ้าพวกนี้ค่ะเขาจะจัดส่งมาเลยค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ที่สามมิติ
1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ 1,500 บาทนะคะ
เดินที่ มา
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,500 บาทค่ะ
นี่สามมิติเลย สามมิติหามันคือแบบ
ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทนะคะ
สามมิติ
ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้เลือกเลยค่ะเขาจะจัดมาให้เลยค่ะพวกผ้าหลุดจำนำคุณแม่ขายประจำค่ะ แอดมินเก็บผ้าให้ ค่ะแป๊บนึงนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะค่ะท่านจะไปตัดเป็นชุดเดรสชุดแสกก็ได้ค่ะหรือตัดเป็นกระโปรงก็ได้นะคะราคานี้ค่ะหรือท่านจะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้เลือกผ้านะคะคุณแม่ก็ ขายไปตามที่เขาส่งมาให้นั่นแหละค่ะ ค่ะสนใจแบบไหนก็โทรทักคุณแม่ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ 1,500 บาทผ้าสามตะกอค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ 1,500 ค่ะ ค่ะผืนจะใหญ่ผืนจะกว้างนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็ม2เมตรนะคะ ค่ะผ้าเต็ม2เมตรค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะลายช่องทางน้ำไหลค่ะวันนี้ เขาจัดส่งมาให้คุณแม่ค่ะ มันมีแต่ช่องทางน้ำไหลเยอะเลยค่ะวันนี้
ที่ต้องเข้าเรือกันสองคน
เป็นบางเที่ยวค่ะ
ที่มัน
เป็นบางเที่ยว ค่ะนี้ก็ราคา 1,500 บาทนะคะ ค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ
ที่โรงแรมตรง ชื่อ
เขาเรียกว่าผ้าครึ่งท่อนค่ะ คุณแม่จะเรียกผ้าครึ่งท่อนนะคะ
ผู้โดยสารมั่ง
ค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวตองค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ หลุดจำนำนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะผ้าที่หลุดจำนำนี่คุณแม่ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยค่ะ เขาจะทำเป็นมัดไว้เลยค่ะ ค่ะ เขาจะทำเป็นมัดแล้วแต่หลุดเยอะหรือหลุดไม่เยอะค่ะ เขาจะส่งมาให้คุณแม่ค่ะ ค่ะ โอนเงินแล้วก็ส่งของค่ะ พวกนี้ค่ะ ค่ะ เหมือนลูกค้าซื้อกับคุณแม่แหละ โอนเงินแล้วก็ส่งของค่ะ ค่ะ ถ้าเงินมาแล้วก็เงินไปแล้วก็ของเขาก็ต้องจัดส่งให้เหมือนคุณแม่นี่แหละ ถ้าเงินมาหาคุณแม่คุณแม่ก็ต้องจัดส่งให้ค่ะ ค่ะ ส่งทุกวันส่งทั่วไทยถึงไวค่ะ ติดถึงไวติดใจท่านนะคะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะ รหัส3 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเอาไปฝากญาติค่ะ หรือจะไปตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะรหัส1นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ค่ะ แวะเข้ามาเยี่ยมค่ะ มาเยี่ยมคุณแม่นะคะ เยี่ยมคุณแม่ก็เยี่ยมทางช่อง YouTube นั่นแหละค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ ช่องทางน้ำไหลหลายสีหลายหลากนะคะ พวกช่องทางน้ำไหลนี่ค่ะ ค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดทสวยงามมากค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ย่อมเยาค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ